สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับและสำหรับในคลิปนี้นะผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยครับนึกย้อนกลับไปในตอนที่ตัวเองอายุได้เพียงแค่16 ปีว่าตอนนั้นน่ะทำอะไรกันอยู่สำหรับผมนะก็ไม่มีอะไรเลยครับเตะบอลหลังเลิกเรียนแล้วก็ไปเดินสยามจีบสาวแล้วก็กลับบ้าน <laughs> มีอยู่แค่นี้เลยครับแต่ว่าสำหรับริโอ เอ็นกูโมฮาเนี่ยได้ลงประเดิมสนามในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและก็สามารถยิงประตูได้ด้วยซึ่งเป็นประตูชัยที่เกิดขึ้นในนาทีที่100ช่วยให้ลิเวอร์พูลนั้นบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลได้ถึงที่เซนต์เจมส์ปาร์ค3-2และมันก็ทำให้ชื่อของเขาเนี่ยครับมันโด่งดังไปทั่วอังกฤษเลยเพียงแค่ชั่วข้ามคืนชีวิตของริโอ เอ็นกูโมฮาเนี่ยครับเขาเป็นดาวรุ่งที่เติบโตมาจากย่านนิวแฮมที่อยู่ในอีสต์ลอนดอนเส้นทางของเขาครับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ได้มาจากครอบครัวที่โด่งดังในวงการฟุตบอลแต่เป็นเพียงแค่เด็กธรรมดาที่เติบโตในชุมชนและค่อยๆก้าวเข้าสู่ระบบอะคาเดมี่ของสโมสรเชลซีก่อนจะได้ตัดสินใจย้ายเข้าสู่อะคาเดมี่ของสโมสรลิเวอร์พูลและก็เหมือนเดิมครับในคลิปเนี่ยผมจะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องราวตั้งแต่จุดเริ่มต้นของริโอ เอ็นกูโมฮาตั้งแต่วันแรกที่เขาเกิดการเติบโตในย่านที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรมการเข้าร่วมอะคาเดมี่ของเชลซีก่อนที่จะย้ายเข้าร่วมทีมอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลที่มันได้กลายมาเป็นความตึงเครียดครั้งใหญ่เลยระหว่าง2สโมสรจนถึงในวันที่เขาได้สร้างประวัติศาสตร์ยิงประตูแรกในเกมเดบิวต์ของเขาในศึกพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จและนี่คือเส้นทางของนักเตะดาวรุ่งที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองที่สุดในอังกฤษซึ่งก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนะยังไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมด้วยนะครับผม ริโอ เอ็นกูโมฮาเกิดเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมปี 2008 ในย่านนิวแฮมแถบอีสต์ลอนดอนประเทศอังกฤษโดยที่ในย่านนิวแฮมเนี่ยครับมันเป็นพื้นที่ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความหลากหลายทางเชื้อชาติและก็รวมถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมอยู่แล้วครอบครัวของเขาเนี่ยครับมีรากเหง้ามาจากประเทศไนจีเรียผสมกับเชื้อสายแคริบเบียนและก็ฝรั่งเศสมันเลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยต้องเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่มันผสมกันไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมดนตรีอาหารภาษาและสังคมริโอเขาไม่ใช่มาจากครอบครัวที่มีชื่อเสียงในวงการฟุตบอลเลยครับไม่ได้มีคุณพ่อเป็นอดีตนักเตะอาชีพหรือมีพี่น้องที่เคยเป็นนักกีฬาที่โด่งดังมาก่อนเลยซึ่งตัวของริโอเนี่ยครับเขาเริ่มต้นจากศูนย์เป็นเหมือนกับเด็กทั่วไปเลยครับที่แค่หลงรักการเล่นฟุตบอลและจุดเปลี่ยนจริงๆเนี่ยมันก็คือช่วงเวลาที่เขาได้เข้าไปอยู่ในระบบอะคาเดมี่ของทีมเชลซีโดยที่ตอนนั้นเขาอายุได้เพียงแค่8ขวบและใช้เวลาหลายปีในการพัฒนาฝีเท้าโดยที่คอปแฮมเนี่ยครับถือว่าเป็นหนึ่งในอะคาเดมี่ที่ดีที่สุดในอังกฤษมีการผลิตนักเตะชื่อดังออกมามากมายไม่ว่าจะเป็นลิสเจมส์เมสันเมาส์คาลัมฮัตสันโอดอยหรือแม้แต่อดีตกัปตันทีมที่ยิ่งใหญ่ครับอย่างจอห์นเทอร์รี่และก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของดีแคนไลซ์ด้วยดังนั้นมันคือโอกาสที่ดีมากๆครับของริโอ เอ็นกูโมฮาและจุดที่ทำให้ชื่อของเขาเนี่ยครับได้กลายเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นมันก็คือในช่วงฤดูกาล 2023-2024 เมื่อเขานั้นถูกผลักดันขึ้นไปเล่นในทีมรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีทั้งที่ในตอนนั้นน่ะเขามีอายุได้เพียงแค่ 15 ปีเท่านั้นเองซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับก่อนที่ในเดือนเมษายนปี 2024 ริโอ เอ็นกูโมฮาจะได้ลงสนามในเกมนัดชิงชนะเลิศลีกคัพของทีม U17 ซึ่งเป็นเกมที่เชลซีจะต้องเจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์และเกมนั้นครับริโอสามารถยิงได้ 1 ประตู ช่วยให้ทีมเอาชนะไปได้ 3-1 พร้อมกับคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ ก่อนที่จะทำให้ชื่อของเขาเนี่ยได้ถูกพูดถึงอย่างวงกว้างในหมู่แฟนบอลเชลซี และก็รวมถึงแมวมองนักเตะเยาวชนของสโมสรอื่นๆในอังกฤษ และด้วยความโดดเด่นนี้เองครับสื่ออังกฤษอย่าง The Guardian ได้เลือกให้ริโอ เอ็นกูโมฮาเป็นหนึ่งในนักเตะรายชื่อดาวรุ่งที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเป็น Next Generation 2024 ซึ่งมันเป็นการรวบรวมรายชื่อผู้เล่นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์จากสโมสรใหญ่ๆทั่วโลกให้มาอยู่รวมกัน โดยที่รายละเอียดเนี่ยมันได้เขียนว่าริโอ เอ็นกูโมฮาเป็นนักเตะที่มีเทคนิคการเลี้ยงบอลและก็การสร้างสรรค์เกมที่แตกต่างจากนักเตะรุ่นเดียวกัน ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกครับว่าเขาอาจจะสามารถพัฒนาขึ้นไปสู่การเป็นผู้เล่นแนวรุกที่ครบเครื่องได้ในอนาคตและสำหรับทีมชาติอังกฤษครับริโอ เอ็นกูโมฮาถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษรุ่นเยาวชนแทบจะทุกรุ่นเลย U13 U15 U16 และพอเข้าสู่ปี 2024 ก็ถูกเรียกขึ้นไปติดทีม U17 อย่างเป็นทางการ ซึ่งริโอ เอ็นกูโมฮาเนี่ยครับอยู่ในทีมชาติรุ่น U17 ในชุดที่ต้องลงแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในช่วงปี 2024 ถึง 2025 ด้วย แต่ว่าในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ครับมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของริโอ เอ็นกูโมฮาเลยเพราะว่ามันมาถึงทางแยกครับที่เขาต้องเลือก และในที่สุดเขาก็ได้ตัดสินใจเดินออกมาจากเชลซีครับหลังจากที่อยู่ในระบบอะคาเดมี่มาตั้งแต่เด็กเพื่อย้ายเข้าไปร่วมทีมลิเวอร์พูลและการย้ายทีมของเขาเนี่ยมันกลายเป็นข่าวใหญ่ในทันที เพราะมันถือเป็นการดึงตัวเด็กดาวรุ่งพรสวรรค์สูงมาจากอะคาเดมี่ของคู่แข่งโดยตรง สื่ออังกฤษหลายสำนักครับทั้ง The Athletic The Guardian และก็รวมถึง ESPN รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าจุดที่มันทำให้ดีลนี้มันน่าสนใจเนี่ยมันก็คือเรื่องของค่าชดเชยเยาวชน เนื่องจากเอ็นกูโมฮายังไม่มีสัญญาอาชีพกับเชลซี เพราะว่าเขายังอายุไม่ถึง 17 ปีครับทำให้ตามกฎของพรีเมียร์ลีกและก็รวมถึง FA ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องจ่ายค่าชดเชยตามการประเมิน โดยที่ในปัจจุบันเนี่ยครับมันยังตกลงกันไม่ได้นะครับระหว่างทั้งสองทีม และเมื่อมันตกลงกันไม่ได้เนี่ยครับมันก็ต้องให้ศาลมาเป็นคนประเมินให้ ซึ่งคาดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องจ่ายให้กับทางเชลซีประมาณ 2 ล้านปอนด์แต่ว่าหลังจากที่ริโอ เอ็นกูโมฮาสามารถยิงประตูได้ในเกมกับนิวคาสเซิลมันก็มีสิทธิ์นะครับที่ค่าตัวประเมินเนี่ยมันจะสูงขึ้นเกินกว่า 2 ล้านปอนด์แล้ว และในวันที่ 4 กันยายนปี 2024 ลิเวอร์พูลได้ประกาศเปิดตัวเอ็นกูโมฮาอย่างเป็นทางการผ่านทางเว็บไซต์ของสโมสร และดีลเนี่ยครับมันก็ได้สร้างความสั่นสะเทือนไปพอสมควรเลย เพราะว่าทางเชลซีเนี่ยเขาได้สูญเสียหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่ถูกคาดหวังเอาไว้สูงมากๆให้กับคู่แข่งโดยตรง แต่ฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยพวกเขาก็ได้มองว่าพวกเขาได้ตัวของเด็กดาวรุ่งที่มีศักยภาพที่พิเศษเข้ามาเสริมทีมในอนาคต และมันก็ทำให้สถานการณ์ภายใต้ระบบทีมอะคาเดมี่ของทั้งสองทีมนะครับมันตึงเครียดขึ้นมาในทันทีเลย เพราะว่าทางเชลซีเขาถึงขั้นสั่งแบนแมวมองของทีมลิเวอร์พูลไม่ให้เดินทางไปดูเกมที่สนาม และก็รวมถึงที่สนามซ้อมคอบแฮมด้วย ซึ่งถือว่าเป็นการโต้ตอบที่แสดงออกถึงความไม่พอใจอย่างชัดเจน ส่วนจอห์นเทอร์รี่ครับอดีตกัปตันทีมที่ยิ่งใหญ่ ก็ออกมายอมรับว่าเขารู้สึกเสียใจมากๆที่เชลซีต้องสูญเสียเด็กพรสวรรค์คนนี้ออกไปจากทีมแต่ลิเวอร์พูลครับในเมื่อเขาได้ตัวมาแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็ได้ส่งตัวของริโอ เอ็นกูโมฮาเข้าไปอยู่ในทีม U18 แต่ว่าหลังจากนั้นเพียงแค่ 1 เดือน ริโอ เอ็นกูโมฮาได้ขยับขึ้นไปเล่นอยู่ในทีมชุด U21 แถมอาร์เนอร์สล็อตก็ยังได้มีการเรียกตัวเอ็นกูโมฮาขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยในบางช่วง เพื่อเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ก่อนที่ในอีกหนึ่งเดือนต่อมาครับวันที่ 18 ธันวาคมปี 2024 ชื่อของเอ็นกูโมฮาได้ปรากฏอยู่บนม้านั่งสำรองในเกมคาราบาวครับรอบก่อนรองชนะเลิศที่ลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับเซาท์แฮมป์ตันถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงสนาม แต่ว่าการมีชื่ออยู่ใน matchday ของทีมชุดใหญ่เนี่ยมันถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนแล้วครับว่าลิเวอร์พูลกำลังวางแผนปั้นเขาอย่างจริงจังซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตที่ก้าวกระโดดมากๆนะครับในเดือนกันยายนย้ายมาร่วมทีมและอยู่ในทีมชุด U18 1 เดือนต่อมาในเดือนตุลาคมถูกขยับขึ้นไปเล่นอยู่ในทีมชุด U21 และ 1 เดือนต่อมาในเดือนพฤศจิกายนได้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่และอีก 1 เดือนต่อมาครับปลายเดือนธันวาคมมีชื่ออยู่ในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลดังนั้นเนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่าการเริ่มต้นของเขาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่การลงเล่นในทีมเยาวชนเหมือนกับนักเตะทั่วไปแต่เป็นการถูกผลักดันขึ้นมาให้ใกล้ชิดกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ในช่วงแรกๆเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าสู่เส้นทางอาชีพอย่างเต็มตัวในอนาคตก่อนที่ในเดือนมกราคมปี 2025 ครับหรือว่า 1 เดือนหลังจากที่มีชื่ออยู่ในทีมชุดใหญ่มันก็คือวันที่เด็กคนนี้เขารอคอยมาตลอดครับนั่นก็คือโอกาสการได้ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในชีวิตมันคือเกมเดบิวต์ของเขาในศึก FA คัพรอบที่ 3 ที่ลิเวอร์พูลจะต้องเปิดบ้านเจอกับแอคคริงตันสแตนลีย์โดยที่ในเกมนั้นเนี่ยริโอ เอ็นกูโมฮาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยและในเดือนกรกฎาคมปี 2025 มันคือช่วงเวลาที่ชื่อของริโอ เอ็นกูโมฮาได้ถูกพูดถึงอย่างวงกว้างมากขึ้นเพราะลิเวอร์พูลมีโปรแกรมทัวร์ซีซั่นที่เอเชียทั้งที่ประเทศฮ่องกงและก็รวมถึงประเทศญี่ปุ่นซึ่งมันก็คือโอกาสที่ดีเลยครับที่แฟนบอลจะได้มีโอกาสเห็นเขาลงสนามมากขึ้นถึงแม้ว่าระดับความจริงจังและก็ความเข้มข้นของเกมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับเกมการแข่งขันในช่วงปกติครับแต่ว่าอย่างน้อยแล้วเรากำลังจะได้เห็นแล้วว่าเด็กคนนี้พอจะทำอะไรได้บ้างซึ่งเขาก็ได้รับโอกาสการลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงพรีซีซั่นและผลที่ตามมาก็คือเขามีผลงานที่น่าประทับใจมากๆทำได้ทั้งประตูและก็รวมถึงแอสซิสต์ด้วยถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับสำหรับเด็กอายุเพียงแค่ 16 ปีโดยที่ผลงานของเขาเนี่ยถือว่าโดดเด่นกว่ารุ่นพี่ในทีมชุดใหญ่หลายๆคนด้วยซ้ำและหลังจากการย้ายออกของหลุยส์ ดิอาซแฟนบอลก็เริ่มมีการพูดถึงแล้วครับว่าเด็กคนนี้อาจจะมีบทบาทกับทีมชุดใหญ่เร็วกว่าที่คาดเอาไว้ก็ได้และลิเวอร์พูลอาจจะไม่มองหาตัวแทนของหลุยส์ ดิอาซเข้ามาเพื่อไม่ให้เป็นการไปกระทบต่อโอกาสการลงสนามของลีโอ เอ็นกูโมฮานั่นเองดังนั้นในทัวร์พรีซีซั่นที่เอเชียของลิเวอร์พูลเนี่ยครับมันจึงถือเป็นก้าวสำคัญเลยที่ช่วยให้ลีโอ เอ็นกูโมฮาเปลี่ยนจากดาวรุ่งในอะคาเดมี่ไปสู่การเป็นผู้เล่นที่แฟนบอลลิเวอร์พูลให้การจับตามองมากเป็นพิเศษและล่าสุดครับในวันที่ 25 สิงหาคมปี 2025 ตามเวลาอังกฤษมันคือวันที่ชื่อของริโอ เอ็นกูโมฮาดังกระหึ่มไปทั่วโลกฟุตบอลเพราะว่ามันเป็นวันที่เขาสามารถทำประตูแรกในเกมเดบิวต์ในศึกพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จและมันก็คือประตูชัยที่ทำได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 100 พอดีเป๊ะเลยช่วยให้ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลได้3-2 ที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คและสถิติที่ตามมาเนี่ยครับมันก็คือริโอ เอ็นกูโมฮากลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถยิงประตูในพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลได้สำเร็จด้วยอายุเพียงแค่ 16 ปีกับอีก 361 วัน และเป็นอันดับที่ 4 สำหรับผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถยิงประตูได้ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกโดยเป็นรองเพียงแค่เจมส์วอนที่ยิงได้ในตอนที่อายุ 16 ปีกับอีก 270 วัน เจมส์มิลเนอร์ 16 ปีกับอีก 356 วัน และก็เวนส์ลูนี่ 16 ปีกับอีก 360 วัน และหลังจบเกม ชื่อของริโอ เอ็นกูโมฮาก็ถูกพาดหัวข่าวในทุกสำนัก แฟนบอลหลายคนถึงกับเปรียบเทียบว่ามันทำให้พวกเขาเนี่ยนึกถึงเวนลูนี่ที่เคยแจ้งเกิดได้ในวัยเพียงแค่ 16 ปี ด้วยการยิงประตูใส่อาร์เซนอลในปี 2002 ก่อนที่เสียงชื่นชมในตัวของริโอ เอ็นกูโมฮาเนี่ยมันก็ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมายืนยันกับสื่อว่านี่มันคือการเดบิวต์ในฝัน เทคนิคการยิงมันสมบูรณ์แบบมาก และผมก็ดีใจกับริโอจริงๆ ส่วนเฮดโค้ชของทีมอย่างอาร์เนอร์ สล็อตครับก็ออกมาชื่นชมเช่นเดียวกัน เขาบอกว่ามันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับเด็กอายุเพียงแค่ 16 ปี มันคือโอกาสครั้งใหญ่ เขามีทักษะในการจบสกอร์ที่ดีมากๆสำหรับเด็กอายุเท่านี้ จังหวะยิงของเขาลูกบอลมันพุ่งแรงมาก ซึ่งคุณไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้บ่อยมากนัก เขาเป็นเด็กที่มีความมั่นใจสูง และสำหรับเด็กที่อายุเท่านี้ เขาถือว่าเป็นเด็กที่มีอนาคตที่ดีจริงๆ แต่ว่าอาร์เนอร์ สล็อตก็ยังมีปรามๆเอาไว้นะครับไม่ให้เหลิงจนเกินไป ด้วยการบอกต่อว่า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือความสม่ำเสมอ เขาจำเป็นต้องแสดงให้เห็นได้ในทุกวันในช่วงเวลาที่เราอยู่ในสนามซ้อม และสิ่งที่ผู้คนได้พูดถึงกันในเรื่องต่อมาเนี่ยมันก็คือเรื่องของสัญญานักเตะอาชีพ เพราะว่าตามกฎของอังกฤษแล้ว เด็กดาวรุ่งจะเซ็นสัญญานักเตะอาชีพได้ ก็ต่อเมื่อเขามีอายุ 17 ปีบริบูรณ์ ซึ่งในกรณีของริโอ เอ็นกูโมฮาเนี่ยครับวันเกิดของเขาครับมันก็คือวันที่ 29 สิงหาคม อีกไม่นานแล้วครับ ดังนั้นมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบมากไปกว่าการได้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า ด้วยการยิงประตูชัยในเกมเดบิวต์ของตัวเองได้ และเตรียมพร้อมเอามือจับปากกา เพื่อเซ็นสัญญานักเตะอาชีพฉบับแรกของตัวเองในทันทีที่วันเกิดของเขามาถึง โดยที่เรื่องเนี่ยครับไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยมีการเตรียมเอกสารรอเอาไว้นานมากๆแล้วแต่ถึงแม้ว่าในตอนนี้ครับมันยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดที่เกี่ยวกับค่าเหนื่อย หรือแม้แต่ระยะเวลาสัญญาที่แน่ชัดนะครับแต่ว่าตามกฎแล้วอ่ะสำหรับเด็กที่อายุ 17 ปี อาจจะสามารถเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกได้ครับแต่ถ้าอายุยังไม่ถึง 18 ปี จะสามารถเซ็นได้ไม่เกิน 3 ปี เพื่อเป็นการปกป้องอนาคตของเด็กดาวรุ่งคนนั้น โดยที่หลาย ๆ สโมสรชั้นนำเนี่ยครับถ้าพวกเขาเห็นว่าเด็กคนไหนที่ดูแล้วมีสิทธิ์จะเติบโตขึ้นไปเป็นนักเตะระดับโลกได้ ส่วนมากก็จะยื่นสัญญาให้ 3 ปีแหละครับเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงที่จะเสียตัวนักเตะออกไป อย่างเช่นอาร์เซนอลก็เคยยื่นสัญญาให้กับทางเชสฟาเบกาสในตอนที่อายุ 17 ปีไป 3 ปี เช่นเดียวกับทางเบอร์มิงแฮมครับที่มีการยื่นสัญญาอาชีพให้กับจูดเบลลิงแฮมไป 3 ปีเหมือนกัน ดังนั้นพวกบรรดาสื่อต่างๆเนี่ยก็คาดหมายกันว่าริโอ เอ็นกูโมฮาน่าจะได้สัญญา 3 ปีไม่ต่างกัน ดังนั้นมุมมองอนาคตในตัวของริโอ เอ็นกูโมฮาในตอนนี้ครับมันก็น่าจะเป็นโครงการระยะยาวของลิเวอร์พูลที่กำลังจะได้วางแผนปั้นเขาขึ้นมาอย่างเป็นระบบ ซึ่งถ้าริโอ เอ็นกูโมฮาพิสูจน์ให้เห็นถึงความสม่ำเสมอได้ และก็รวมถึงการรับมือกับแรงกดดัน ในฐานะนักเตะดาวรุ่งได้ การที่เขาจะได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมชุดใหญ่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยครับมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สูงมากๆและบางทีเราอาจจะได้เห็นเขากลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ใหม่ของลิเวอร์พูลในยุคต่อไป ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับโอเคครับก็ถือเอามาฝากกันนะครับสำหรับเด็กดาวรุ่งคนนี้เนาะยังไงถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับยังไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับและถ้าเพื่อนๆอยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องกันโดยตรงนะครับก็สามารถกดส่ง Super Thanks มาให้กันได้หรือจะกดสมัครสมาชิกก็ได้เหมือนกันนะครับผมมีคอนเทนต์พิเศษให้ฟังกันนั่นก็คือประวัติสโมสรลิเวอร์พูลแบบละเอียดยิบเลยซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับยังไงสามารถกดสมัครสมาชิกกันได้นะครับยังไงผมจะขอขอบคุณทุกคนเอาไว้ล่วงหน้าตรงนี้นะครับและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะสวัสดีครับผม